คุณลินซี่โลฮานกลับมาทวงบัลลังก์ในงานพรีเมียร์ Freaky Friday ใส่เครื่องเพชร rose cut ที่เป็นเพชรสีชมพูทั้งหมด ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปหาเพชร rose cut สีชมพูได้จากไหน ลืมเรื่องสร้อยแล้วก็ต่างหูระย้าไปได้เลยค่ะ เพราะชิ้นนี้นะคะ มันเหนือกว่านั้นเยอะเลย ทั้งสร้อยคอแล้วก็ต่างหูนะคะ ใช้เพชร rose cut สีขาว แล้วก็สีชมพูที่หายากแบบสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนแหวนเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะ เป็นแบบโตเอโมนะคะ ใช้เพชร rose cut สองเม็ดล้อมด้วย halo แล้วก็ขึ้นตัวเรือนเป็นแบบ pavé เพชรทั้งวงนะคะ คาดว่าอาจจะเป็น สิบแปด เค White Gold หรือว่าอาจจะเป็นแพลทินัมค่ะ และที่สะดุดตามากก็คือเพชรเนี่ยนะคะ ดูเหมือนไหลลงตามซอกคอแล้วก็ใบหูของเธอนะคะ เป็นหยดน้ำส่องประกายแบบนุ่มๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเพชร rose cut เท่านั้นนะคะ ที่มีการส่องประกายแบบนุ่มๆแบบนี้ เขาไม่ได้เล่นไฟแบบแรงๆแบบเพชรสมัยใหม่นะคะ แต่มันเรืองแบบนุ่มนวลสะท้อนแสงเหมือนแสงเทียนมากกว่าแสงแฟลชค่ะ ส่วนเพชร rose cut ที่เป็นสีชมพูเนี่ยเรียกว่าหาแทบไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะต้องเป็นสีชมพูธรรมชาติที่ไม่ผ่านการแต่งสีแล้วนะคะ ยังต้องถูกเจียระไนให้เป็นแบบโบราณนะคะ ที่มีหน้าตัดน้อยๆ ให้แสงสะท้อนเป็นประกายฟุ้งๆ เหมือนกลีบกุหลาบค่ะ แบบนี้เจอเม็ดเดียวก็ถือว่าหายากนะคะ แต่นี่คือใส่ทั้งแผงคอเลยค่ะคุณแม่ One of a kind แน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของ Lorraine Schwartz คนที่ทำให้เพชรดูเหมือนมีชีวิตนะคะ ส่วนตัวฟ้าเนี่ย ฟ้าคิดว่านี่คือลินเซ่โลฮานในเวอร์ชันที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะคะ ทุกท่านล่ะคะคิดว่ายังไงคะ